ครับเก่งคนเมืองแพร่นะครับ KK ฟาร์มนกเขาใหญ่ ต่อนกเขาใหญ่ครับเมื่อวันนี้ ดูอ๋ออาจารย์แดงอ่ะโอ้ FC อ่ะ FC ตั้งไหนเนี่ยบ้านไหนครับ
FC บ้านน้อยครับผม
บ้านอ้อยบ้านเวียงจังหวัดแพร่นะครับผมอยากมาต่ออยากเปิ้นว่ามาขอนกเอ๊ะ
มาแอลฮอยเตอร์ครับ
มาขอนกขอนกแต่ขอนกนี่เดี๋ยวถ้าต่อได้ก็เอาไปเลยเนาะ ครับ
จัดไปครับ
นี่ปีอย่างนี่ชื่อปีอย่าง
ชื่ออ้ำครับผม
อ๋อชื่อพี่อ้ำโอ้โหสุดหล่ออ๋อนี่อาจารย์จอยเซียนจอยเซียนสู่ครับวันนี้
สวัสดีครับผม เฮ้ยอันนี้
มาตัวทีมงาน
มาตั้งแต่6 โมงเช้าแต่ว่าไปอยู่ตรงไหนมาไม่รู้เนี่ย
นี่มัน9 โมงแล้วนะเนี่ยโอ้เนี่ยเมียมันออกบ้านกันย้อนเยอะเนี่ยย้อนมันไปหลงนะหลงจังได้พ่อ
โอ้
เนาะเดี๋ยว
ไปปุ่นพอแหดลงมาอีก
พี่แดงเอาอะไรมาเอาอะไรมา
เอาเจ้าต๋องมาครับ
เจ้าต๋องอีกละ
ใช่
ต๋องจะเล่นไหมเนี่ยต๋องอ่ะ
ยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
เหรอ
เออ
ต้องสองหมายใช่ไหม
ครับก็ห่อข้าวห่ออะไรมาเนาะเราลุ้นรอชมครับหมายทุ่งหมายนาอะไรไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็จะขึ้นป่านั่นเนาะ
สองหมายต้องมีแล้ว
โอเคครับเราลุ้นรอชมครับครับนี่นะครับคืนซิ่งครับคืนซิ่งรุ่นแม่นายไซโมครับทำให้เซียนสุนะครับเนี่ยครับตอนนี้เซียนสุจะแหกแหมนอ๋อแหกแหมนนกเซียนจอยเนี่ยนกอะไรอย่างเนี่ยจอยเอานกอย่างมา
ฮะ ตั้งดู ยัง ขี้เมาขี้เมา
เอาขี้เมามาขี้เมาลูกกาโตะ0อย่าง
7 7
07นะครับ06อยู่ที่ เซียนสุนะครับ
ไอ้นั่นไอ้ยังก็
แต่เนี่ยมาลอง หมานกันเนาะเนี่ยฮือไม่สดๆร้อนๆออกจากเตาเนี่ย
มันต้องใช้เตาด้วยใช่ไหม
ใช้เตาใช้เตาเนี่ยนี่ก็ขึ้นนี่แล้วโอ้ยบอกว่าอย่ารีบอย่ารีบ
ฉันเนี่ยสอง
อ่ะลองดิลองดิ
เนี่ยนะตามเขียนไว้เนี่ย
หยอกเลย
ฮะ สลับไปมีกี่หลักนี่พี่
โอ้ต้องตีเส้นให้เลยใช่ไหมนี่ ต้องตีเส้นให้ด้วย
25 พอดีอะจับพอดี25 ลัก
โอ้ชุดนี้นะ เดี๋ยวหาไม้มากันแล้วนี่
<laughs>
ปักกัน
นี่ตามสูตรปักกัน หยอกหยอก
ตึง
เออ
สายบ่ตึงบ่เป็นหยังไง
เป็นยัง
ทางนั้นปล่อย
อ่ะ
ประมาณเลย
เอาครับ
ตียังอยู่
นั่นแหละเนี่ยจะน่าไปเงาเลย
นี่
หัวใจ
กันเนี่ยนะ
เนี่ยเหมือนกัน นั่นโอ้โหมันก็จับมือวางแล้วกับนี่นะบ่ได้ก็หูไหวอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้เสียนจอยก็รุ่นเนาะ
การเดียวกัน
มันเป็นจะได้อ่ะเสียน
มันจะไม่
ต้องให้ทำเองเราบอกไม่นี่หรอก
มันเป็นจะได้อ่ะกว่าจะได้แต่ละตัวอ่ะ
เออ
โอ้ นี่
<laughs> ฟันอยู่กับบัง
ใจเย็นจะไปสั่นโอ้หันออกหลายไม่ได้มือสั่นครับรอลุ้นรอชมเนาะ เดี๋ยวได้ลุ้นครับได้ลุ้นจะได้พะเนียดหรือว่าจะได้ดินเนาะ ครับมองก็ อ่ะ เดี๋ยวจันดูของแท้มันจะนี่ฮะ ตายแน่สายบ่สายบ่ดีบ่ดังมันเป็นจะเนี่ย มันขันก็พอแล้วเนาะ
ดู
อันนี้อ่ะนี่มันมีชักกุกไหนก็ ตัวน้อยแน่เขา ครับหมายสองครับหมายแรกเงียบกิ๊บหมายสองยังมีนกโต้อยู่ มาใส่จริงจะโต้ไม่โต้ไม่รู้รอดูรอชมครับ จานแดงขึ้นเพนียดครับเซียนจ่อยก็ลงดินอยู่ตรงโน้นนะครับ
โอ้แต่นั่นคือไปใส่หินแดดแต่
นี่ก็
โอ้
ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ
ตายไปจังหน่อย
แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ บากี้ นกเซียนสุ เหยี่ยวครับเหยี่ยวลงครับ นกกำลังโต้กำลังดีๆ เก็บก่อน เก็บนกดินเนาะอันตรายเนาะเหยี่ยว เดี๋ยวเราจะเก็บนกดินก่อนนะครับ แล้วก็จะเหลือนกเพนียดไว้
น่าจะไปแล้วแหละกูนี่
ไม่ได้ใช่ไหม
เปลี่ยนหมายเลยก็ได้
เก็บครับเก็บนกดิน ให้เหลือแต่เพนียดตัวเดียวนะครับดูมันจะเป็นยังไงเมื่อกี้ดินอัดเกินนกป่าไม่เข้าครับนกป่ากลัวครับ เจอนกต่อดินเจอนกสายดินไปนักเกิน
ไม่แล้วมาเข้าหา
อันนี้ก็เอานกมาอาบแดดเขาดู <laughs> เล่นดีกว่าเขาเลยนะครับบากี้ตอนนี้ บากี้มาอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ <laughs> นกต่อ ในช่วงนี้นะครับอันนี้คือนกฝึกนะแอดแพรนะครับยังถูๆไถๆไปนะครับ นี่เนาะนี่ก็ดูงานไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะแบ่งให้ สักตัวนึงไม่ใช่แบ่งให้กันมาได้นะให้กันเล่นมาได้นะ มาดู
ไม้น่าจะใส่สองหัว
ไม่ใส่สองหัวเด้อ
เอามันย้ายไปด้วย
โอเคจานแดงเนาะเดี๋ยว
โอ้3 ชุด
เล่นแต่ดอนครับตัวเดียวเล่นแต่ดอนตองเล่นแต่ดอนตัวเดียวโอ้ยอ่ะ ทีมนะทีมงานไหนมาเนี่ยฮะ
มาแล้วครับมายุ่นครับ เฮ้ยโอ้นี่ไงมีสองทางมาเว้ย
ไหน
สองแต้
ปิดเครื่องครับปิดเครื่องก็เสียงดังนะเสียงดังนะ
ตรงกลาง
เอาครับ ทีมงานแม่ยุ่นมาครับตอนนี้ เป็น บางกล้องมาหาอย่างไรนกกำลังรวมแล้วเบ้นเอ้ยเสียงเบ้น เอาครับนี่ครับ
มานี่ตัวนึง
แค่มาก็ยุ่งมาเนี่ยโอ้ย
ไปลงนกดินตัวนึงวะ ไปลงนกดินตัวนึง
รอลุ้นรอสมเลยเขาดูไอ้ยังไปใจเนี่ยหูเขาดู
ลงนกดินตัวนึงนะ
เอาต่อเขาดู โอ้ยยังไปใจเนี่ยโอ้ยยุ่งไปใจอ่ะจานแดงจะใส่กิ่งต่ำๆนี่นะครับ นู่นครับเล็งกันอยู่นั่นนะครับเดี๋ยวจะกินข้าวกินอะไรแล้วก็ใส่นกทิ้งไว้นะครับก็รอลุ้นรอชมว่า มันจะหมานหรือบ่หมานใส่ต่ำๆไป นี่ครับ เอามันแบบนี้เลยใช่ไหมจานแดง
ใช่
โอ้ยแน่นอนอ่ะ ตองเล่นไหมครับ อุ้ยดูลง อ่ะ โอเคนะโอเคเนาะ
เออของเป็นอย่างนั้นเลย
ดูของเซียนเบนก่อน จะประมาณไหน อุ้ยเนาะของเซียนเบนก็ม่อมเจ๋
นี่ก็จะงามเลยเหรอ
กำลังปรึกษากันเนาะดู
เออนะ
พอดู
เอาเลยเอาเลย
เอาครับรอลุ้นรอชมครับนกใหม่นกเก่าเอา ไปกินข้าว ไปทำพะเนียดใหม่เซียนเบ้น
อะไรวะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้วเด้อไอ้นกตัวนี้
เป็นยังไง
ตกไปแล้วนะครับ แต่ว่าพลาดได้ยังไงไม่รู้เนาะ
ได้นะ
ก็
ก็ลุ้นอยู่
อย่างว่าเนาะมันพะเนียดน้องแกทำมาคนเดียวเนาะ
หนังมันหันเข้าเต็มๆละ
โอ้โหเสียดายเสียดาย
มันบ่ดีครับ
บ่ได้สักกำเนาะเอาม่วนเอาม่วน
เอาไหมเอาไหม
เอาม่วนเอาม่วนปวดดูดูดูเขาเปิดฟังดูจะไม่หำรอบไหมตัวนี้จะไม่หำรอบเอ๊ะ เอา
เออเนี่ย
ตองไปตองไปจัดเลยเนาะ
เปลี่ยนต้นนะ
ไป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 
เดี๋ยว
อ๋อครับเรียบร้อย อ๋อเป็นหูเป็นขวัญตาเพื่อนนะอุตส่าห์มาพอ ครับแน่นอนครับโน่นครับ นกเป็นซีเป็นห้าตัว
มันติดแล้วมันยังคูอยู่นะไม่รู้ตัวน่ะ
ธรรมดาด้วยนะบากี้เขา เป็นพระเอกอะวันนี้นะนกฝึกหมูนั่นห้อนแกครับ เดินทางมาไกลครับอย่าเดินทางมาไกลครับผม เดินทางมาแล้วก็ ไม่เคย ไปกะไปดูกะ เอาครับ บากี้จัดหนึ่งแต้มครับวันนี้พอละ หวังว่าจะเพียงพอนะ ตะกี้ของ ไอ้น้องเปิ่นกระตบลุด แอดแพ้ เขาได้ให้ในมึงถึงมาเล่น หมดตานขี้เขาไอ้ เอาเปิ่นอันนี้ไปหอดู ตามไปหอดูไป เห็นจะได้ มาคุยมาโม่กัน ขึ้นมาแหละ
คุณหมายแหกนี่เลย
คืนชุดไหมล่ะ
คุณซิ่งครับคุณใหม่วันนี้เอาคุณใหม่มาเจิม
ว้าคุณชุดไหมของแท้เนี่ย
เอาคุณซิ่งเมียนายสายมูครับเนี่ย
แน่นอนจ้ะเหรอ
จานแดงวิเคราะห์ด้วยจานแดงไปไหนแล้ว
งามเหรอ ไปไหนให้กะเขาได้ เป็นรักให้อยู่ไรมั้ง
งามดีเนาะ
ปาดน้ำตาอยู่ตะกี้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอ่ะดูดิดูดิดูเฉลยตัวนี้เป็นยังไง
ไงจานไงจาน พอกะ
โอ้แหกคุณไม่กันเนี่ย
ไหน
โอ้ยของแท้ของแท้
โอ้ โอ้
บอกแล้วคุณสิง
เป็นในกี่ใด
ติดแต่นิ้ว
นิ้ว
ตามสายเดี๋ยวกำดีๆหน่อย บอกแล้วไปให้ได้ไปปีนซ้ายปีนขวาอย่างนั้น จะได้ติดนิ้วนะครับคุณสิงรอบนี้ นี่ของน้องนี่ตะกี้กับตบผาด พะเนี่ยทำเองเป็นว่ะโอ้จะมาเตอะจับตะเกียบจะได้
โอ้ ห่าง
ห่างเหรอ
ยังห่างเลย
น่าจะเป็นตัวเมีย
เนี่ยนิ้วชี้
แต่
หลวมเนี่ย
แต่
คูนะแต่มันจดคูนะ
ครูจะดิ โอ้ตะเกียบห่าง
นิ้วชี้หลวมเลย
ตะเกียบห่างแต่ว่าแหลม เอ๊จะไหวกันเอาไปได้ก่อน
แต่ว่ามันคูนะเดี๋ยวต้องดูในคลิปก่อน เอาไปก่อนก็ได้ไป
ยกปีก
โอเคอยู่กะ
มันจดคูใส่นะ
เขาก็ยังว่าได้ถ้าเป็นตะเกียบ ห่างแต่ว่าแข็งจะนี่ก็ อยู่ดีก็ได้เป็นตัวผู้แล้วนี่พี่ปล่อยไปทำไมนะ เป็นตัวผู้แล้วนั่น
ลีลี
มาแก้แล้วบอก
เดี๋ยวเราไปหวบใส่กัน
อ๋อ นี่ครับ
คุณซิ่งครับ25 หลักครับ
คุณซิ่ง25หลักทำให้น้องเขา
เอามาเจิมวันนี้คุณใหม่
บอกแล้วดูว่าออกตั้งแต่อย่างออกเต๋าร้อนๆเป็นว่า
ร้อนจริงครับคนก็ร้อนตอนนี้
มาแรงครับบากี้ช่วงนี้เอาคืนได้กันเนี่ย
ไม่มีปัญหา
ไอ้ยาวคืน
ไม่มีปัญหาคืนส่งตัวใหม่มา
ไปแล้วเอาคืนจะได้ ตัวไม่เนาะเอาตัวได้มาหันยุ่ง
เราฝึกได้ฝึกให้ได้ตลอด
นี่ครับก็เดี๋ยวก็ยาวให้พี่ อ้ำไปเนาะพี่อ้ำปุ่นให้จุฟืจุฟืเดินลาดโคมปุ่นนะ มาดู โอ้ย
ไปไหนกันมาตามหา
เป็นหลักให้เหมือนกันเนี่ย
ไงครับ
เก็บเวลาเก็บ
ก็คูแต่ว่าหันอยู่
เวลาเขาไปบ้านเขาจะโพสง่าย
นี่นะ
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะพอแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้
เอา
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นต่อนก
ยกเปียกเฮ้ย
โอ้ได้เฉลยด้วยรอเลย
นี่ครับวันนี้ก็มากับอาจารย์แดงแล้วก็น้องเขามาตามมาทีหลังครับเซียนเบนซ์แล้วก็เซียนจอย เซียนสุนะแล้วก็ พี่เขาเป็น FC นะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมาต่อมาอะไรด้วยกันหรือว่าจะเคล็ดจะลาพ่อจะได้พ่อตามจะตามใจเด้อ
โอ้ยบาลา
พี่อันนี้เนาะพี่อ้ำเดี๋ยว อีกหน่อยก็ต่อกันไปเรื่อยๆเนาะหากินตามภาษา เนาะโอเคครับคลิปนี้ผมมีอย่างมากต่อนกเขา ใหญ่ครับเก่งคนแพ้เคฟาร์มนกเขาใหญ่เซียนสุจัดไปครับวันนี้หนึ่งแต้มพอม่วนพออย่างพอเนาะแต้มเดียวนี่ปะโถหิมตายวันค่ำ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณครับ